สวัสดีครับ ผม Mister Flower ครับผม สวัสดีปีใหม่ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดติดตาม หนึ่งพันสามร้อย คนแล้วครับ ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาใหม่ อยากจะกดติดตามก็ขอบคุณมากครับ <laughs> น้อยเหลือเกิน หนึ่งพันสามร้อย คน ยอดวิวก็น้อย แต่ไม่ท้อครับ ทำต่อไป ขอให้พร ปีใหม่ให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับผมครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นทุกคนครับผม ออพอดีปีใหม่ก็ยังไม่ได้ไปอวยพร ผู้หลักผู้ใหญ่เลยครับผม ก็วันนี้ก็จะจัดกระเช้า แบบสไตล์ Mister Flower ไปอวยพรท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ คนหนึ่งที่นับถือ ก็ถ้า ผมก็เห็นเขาชอบกินไวน์ผมก็ซื้อไวน์มาขวดหนึ่งถ้าจะมอบให้อย่างนี้เลย มันก็ไม่ใช่ Mister Flower มันธรรมดาไป ผมก็เลยจะจัดกระเช้า แบบสไตล์ Mister Flower แล้วก็หวังว่าจะเป็นไอเดียดีๆสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามให้ มอบจัดกระเช้ามอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผม ผมมีกระเช้า ซื้อมาประมาณสองร้อย ถ้าใส่ดินลงไปเลยดินมันก็จะร่วงออกอะร่วงลงมาหมดเพราะว่ามันมันยังมีรูอยู่เยอะแยะ ผมก็มีนี่ มะพร้าวขุยมะพร้าวครับผม ที่เขาตัด แล้วก็ใส่เข้าไปครับผม ผมก็เริ่มใส่ดิน ใส่ดินลงไปครับผมดินที่ผสมแบบบางเบาฮะไม่ใช่ดินถุงมีแกบขุยมะพร้าวสับเพอร์ไลซ์ มะพร้าวสับ แล้วก็ ปุ๋ยเม็ด ผมมี ลาเวนเดอร์สีขาว กับ โรสแมรี่ สีขาว กลิ่นหอมเหมือนกันครับ แต่ว่า มันถ้าโรสแมรี่นี่ก็จะใช้สำหรับไวน์แดงน่าจะเหมาะกว่าผมขออันนี้กัน ขอเป็นลาเวนเดอร์สีขาวแล้วกันครับผม โอเค ผมจะใส่ลาเวนเดอร์ตรงนี้ แล้วก็ ใส่ดินเข้าไป เพื่อให้มันสูงขึ้น ผมจะวางด้วย ขวดไวน์ โอเค แล้วผมจะแถมแก้วไว้ให้ท่านด้วย <laughs> โอเค เช็ดมือหน่อยครับ เดี๋ยวท่านไปล้างเองนะครับผม ผมมีดอกไม้เยอะแยะเลย แต่ทีนี้มัน เป็นโทนสีขาวเพราะว่าขวดนี้สีขาวไวน์ก็ไวน์ขาว ผมจะเล่นไปด้วย เบญจมาศสีขาวละกันครับผม เอาต้นสูงก่อน โอเค แล้วก็ สูงกลางต่ำนะครับตาม ตามหลัก ผมใส่เบญจมาศเข้าไปอีก ตรงนี้ แล้วก็เบญจมาศอีก ตรงข้างหลังนี้ แล้วก็เบญจมาศเข้าไปอีก แล้วก็ตรงนี้มันต่ำ ผมก็ใส่เบญจมาศเข้าไปอีก เอาละ ยังไม่พอ มันไม่ใช่ Mister Flower Mister Flower ต้อง Flower ดอกไม้เยอะๆ โอเค ผมว่าวายผมต่ำไปนะผมจะใส่ดินเข้าไปอีก อืม คือ มวลดอกไม้กับไวน์ขาว เข้ากันเข้ากันครับผม ก่อนกินเนี่ยแนะนำกินไวน์ขาวเนี่ยต้องแช่เย็นให้เย็นเจี๊ยบเลยนะครับแล้วก็ดื่มจะได้แบบ feel แบบสุดๆนะครับผม โอเคผมมี เบญจมาศอีก ขอบขอบนี้ โอ้โหเบญจมาศเยอะไป ผมจะตัดด้วยแพงพวย สีชมพูอ่อนๆตัดตัดสีนิดนึงฮะมันจะขาวเกินไป โอเค ได้ละ ผมว่า มันใบไม่ค่อยมีผมจะตามไปด้วย เงินไหลมาเทมา แต่ข้างหน้านิดนึง ให้ดูสวย โอเค ตรงนี้เราค่อยผูกโบออกก็ได้ครับ มันจะได้ไม่ร่วง แต่ทีนี้ผมลืมโบ <laughs> ถ้าท่านมีโบผูกโบตรงนี้ด้วยนะฮะ เออ เอาอะไรอีก เบญจมาศอัดเข้าไปอีกครับผม เยอะแยะ ที่บ้านมีเยอะ ว้าว คงพอแล้วครับผม แล้วทีนี้ก็ใส่ดินลงไป อัด อัดให้แน่เลยครับผม จัดระเบียบนิดนึงครับ โอเค เป็นอันเสร็จแล้วครับผม สวยไหมครับ จะได้นะฮะ พิเศษสำหรับคนพิเศษ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่พิเศษ เราต้องทำแบบพิเศษ ที่ไม่เหมือนใคร <laughs> สวยงาม เออ ก็เป็นการ ดื่มฉลองนะฮะ ทำเสร็จแล้วก็มีความสุข สวิตเซอร์แลนด์ครับ คิดถึงสวิตเซอร์แลนด์มาก สวยงาม อร่อย เลือดฉุบฉีด พร้อมที่จะมอบ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม Mister Flower ครับ หวังว่าเป็นไอเดียดีๆสำหรับ กระเช้าของขวัญปีใหม่ที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ให้ปั๊บต้องประทับใจแน่นอน ผมคิดว่าอย่างนั้น ขอบคุณมากครับที่รับชม Mister Flower ครับ